สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณ Kru ChinJang เหมือนเดิม วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์ของเรา เรามาพบกันในหัวข้อเรื่อง รูปสมมาตรนะครับรูปสมมาตรคืออะไร ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ รูปสมมาตร รูปสมมาตร มาดูซิครูขอยกตัวอย่างออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยม ดูซิรูปนี้ จะเป็นรูปสมมาตรหรือไม่ อย่างแรกเราต้องหาแกนสมมาตร ซึ่งแกนสมมาตรเนี่ยก็คือจุดที่เราพับนั่นเอง เราจะพับรูปนี้อย่างไรให้มันทั้งสองด้านที่เราพับเนี่ยมันสนิทกันพอดี โอเคไหมอย่างเช่นอันนี้พับยังไงดีครับ นี่ ถ้าเราพับตามเส้นปะของคุณครู เราจะเห็นได้ว่ามันทับกันได้สนิทเลยเนาะมันทับกันได้สนิทเลยซึ่งเส้นปะนี้เป็นแกนสมมาตรของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ครับ แสดงว่ารูปนี้เป็นไง สมมาตรนั่นเอง ต่อไปนะครับข้อที่เมื่อกี้เราเห็นอะไรครับ รูปสามเหลี่ยมมีแกนสมมาตร1แกน ซึ่งทุกรูปจะมี1แกนหรือเปล่าไม่จริงนะครับ แต่ละรูปมีทั้งศูนย์ไม่มีแกนสมมาตรเลย แล้วมีแกนสมมาตรทั้ง1 2 3ไปจนไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ บางรูปมีเป็นร้อยๆแกนเลยนะตัวอย่างเช่นนี่คุณครูขออนุญาตยกรูปนี้ออกมาซึ่งรูปนี้คำใบ้ที่1ก็คือมีแกนสมมาตรมากกว่า1แกนถ้าเราจะพับเราจะได้แกนสมมาตรกี่แกนครับ รูปนี้ถ้าเราพับนะพับตามแกนที่ครูจะแสดงเลยแกนที่1นี่แกนที่2นี่เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด2แกนนะครับไม่มีอีกแล้วนะ ต่อไปเรามาดูแกนสมมาตรในรูปต่างๆกันดีกว่า รูปที่ 1 รูปตัว T รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนครับ เก่งมาก 1 แกนคือตรงนี้ นี่ ต่อไปครับ รูปหกเหลี่ยมมีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกนเอ่ย ลองดูสิ มีทั้งหมด 6 แกน 1 2 3 4 5 และก็ 6 ซึ่งหมดแล้ว มีอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็จะได้ 6 แกน ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน เราจะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 4 แกน ก็จะเป็น 1 2 3 4 ตอบ 4 แกน ไปนะ ข้อที่ 4 รูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่แกน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า 2 แกนคือ นี่และนี่ 2 แกนจริงๆด้วย ต่อไปข้อที่ 5 ครับ รูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน เท่าที่คุณครูหาเจอก็คือนี่ 1 และนี่หมดแล้วมี 2 แกน ต่อไปครับข้อที่ 6 มีกี่แกนเอ่ย ลองหาดูสิ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมด 1 แกนนะครับ นี่ ไปต่อนะ รูปใดเป็นรูปสมมาตร เราต้องหาดูสิ รูปไหนเอ่ยที่มีแกนสมมาตร รูปที่ 1 คือรูปสามเหลี่ยม รูปที่ 2 คือรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า และรูปที่ 3 คือรูปห้าเหลี่ยมนะครับ จากรูปทั้งหมดนี้เราจะเห็นได้ว่า รูปที่ 3 ถูกต้องครับเป็นรูปสมมาตร เพราะว่ามีแกนสมมาตร 1 แกน มีแกนอื่นอีกไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว มีแกนเดียวนะ ต่อไปข้อที่ 8ให้ลากแกนสมมาตรด้วยนะ ดูสิว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกน เก่งมากครับมี1แกนคือ ต่อไปนะครับข้อที่9เขียนรูปให้เป็นรูปสมมาตรและบอกว่ารูปที่ได้เป็นรูปอะไร เท่าที่ดูคือรูป ถ้าเราวาดต่อนะจะเป็นรูปหัวใจ ดูซินี่ ลองวาดต่อดูซิได้แบบนี้ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับความรู้เรื่องรูปสมมาตร ก่อนที่เราจะจากกันเราไปสรุปความรู้เรื่องรูปสมมาตรกันก่อนดีไหมไปกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ปุ๊กกับพิมพ์จะพาเราไปเรียนรู้เรื่องรูปสมมาตรในคาบคณิตศาสตร์กันครับ จะสนุกสนานขนาดไหนไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับเด็กๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ค่ายสนุกคิดกับคณิตศาสตร์ ค่ายนี้จะมาสอนให้เราเรียนรู้คณิตศาสตร์ไปพร้อมๆกับกิจกรรมสนุกสนานมากมาย และฐานแรกของเราในวันนี้เป็นฐานที่มีชื่อว่า ฐานตุ๊กตากระดาษสมมาตร เราจะมาสอนเด็กๆ ตัดตุ๊กตากระดาษรูปคนจับมือต่อกันยาวๆ ซึ่งเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรกันนะครับ
น่ารักจังเลยนะจ๊ะพิมพ์ ปุ๊กอยากทำเป็นเร็วๆแล้วล่ะ พิมพ์ก็เหมือนกันจ้ะแต่รูปที่มีแกนสมมาตรคืออะไรนะ
สองคนนั้นมีคำถามอะไรหรือเปล่าครับ
รูปที่มีแกนสมมาตรคืออะไรคะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักกับรูปที่มีแกนสมมาตรกันนะครับ เด็กๆทุกคนครับ ดูกระดาษรูปต่างๆพวกนี้นะครับ ใครทราบบ้างครับว่า รูปใดเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร
พิมพ์ทราบค่ะ รูปที่1 2 4 และ 5 ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ แล้วทุกคนทราบไหมครับว่าเรารู้ได้อย่างไรว่า รูปที่ 1 2 4 และ 5 จึงเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร เรามีวิธีตรวจสอบได้ง่าย ๆ ครับ โดยการนำกระดาษมาพับ แล้วดูว่าทั้งสองข้างของรอยพับ ทับกันสนิทหรือไม่ ถ้าทับกันสนิทก็แสดงว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรครับ
ส่วนรูปที่พับแล้วทับกันไม่สนิทก็แสดงว่าเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ไหนพิมพ์ลองพับกระดาษดูสิครับ
กระดาษรูปกีตาร์ในรูปที่หนึ่งพับและกระดาษทั้งสองข้างของรอยพับ ทับกันสนิทพอดีค่ะ แสดงว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร รูปที่สองกระดาษรูปสุนัขจิ้งจอก พอพับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีค่ะ แสดงว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร รูปที่สี่กระดาษรูปซองจดหมาย พอพับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี แสดงว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ รูปที่ห้ากระดาษรูปดอกไม้ พอพับแล้วทั้งสองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีค่ะ แสดงว่าเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร
ใช่แล้วครับ เก่งมากครับ เด็กๆคงเห็นส่วนตรงที่เป็นรอยพับของรูปที่มีแกนสมมาตรกันนะครับ ตรงรอยพับเราจะเรียกว่าแกนสมมาตรนะครับ เรามาลองพับรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรกันบ้างนะครับ มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ กระดาษรูปนกเพนกวินในรูปที่ 3 และกระดาษรูปยีราฟรูปที่ 6 ถึงเราจะพับอย่างไร พับลง พับขึ้น พับไปทางซ้าย หรือพับไปทางขวา กระดาษก็ไม่ทับกันสนิท เพราะฉะนั้นกระดาษรูปนกเพนกวิน และรูปยีราฟนี้ถึงเป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
รูปใด ๆ ที่เราพับ แล้วแต่ละข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดี เราจะเรียกว่า รูปที่มีแกนสมมาตร ส่วนที่เป็นรอยพับนี้เราจะเรียกว่าแกนสมมาตร เรามักแทนแกนสมมาตรด้วยเส้นประ และรูปรูปหนึ่ง อาจมีแกนสมมาตร หรือไม่มีแกนสมมาตรก็ได้ อาจมีแกนสมมาตรเพียงหนึ่งแกน หรือมากกว่าหนึ่งแกนก็ได้ครับ ก็ถึงเวลาทำตุ๊กตากระดาษกันแล้ว ก่อนอื่นเราพับกระดาษตามแกนสมมาตรแบบนี้ จากนั้นเราก็วาดรูปให้เป็นรูปตุ๊กตาแบบครึ่งตัว โดยเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นให้เราตัดกระดาษตามรอยที่เราวาดไว้ เราจะได้รูปออกมาเป็นแบบนี้ และเมื่อเราคลี่กระดาษออกมา เราก็จะได้ตุ๊กตากระดาษ รูปคนจับมือต่อกันยาวๆแล้วครับ
โอ้โห ปุ๊กทำได้แล้ว ไม่ยากเลยนะคะ
เรามาสรุปความรู้ที่ได้เรียนกันไปในคาบนี้กันดีกว่านะครับ รูปที่เมื่อพับแล้ว แต่ละข้างของรอยพับทับกันสนิท เรียกว่า รูปที่มีแกนสมมาตร และรอยพับที่เกิดจากการพับรูปแกนสมมาตร รอยพับนี้เรียกว่า แกนสมมาตร หมดเวลาสำหรับคาบเรียนคณิตศาสตร์วันนี้แล้วนะครับน้องๆ อย่าลืมทำแบบฝึกหัด และทบทวนความรู้อยู่เสมอนะครับ แล้วกลับมาพบกับคาบเรียนคณิตศาสตร์กันได้ใหม่ในคาบหน้าครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับการเรียน เรื่อง รูปสมมาตร คุณครูหวังว่าเราจะมีความสุขการเรียนวันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ